ขอบคุณทุกท่าน ที่ให้เกียรติมา ช่วยเผยแพร่ข่าวสาร ในกิจกรรมนี้ ผมนายสุเทพสุริยมงคลนะครับอยู่ชมรมโดมรวมใจ เป็นอดีตนักศึกษาที่อยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เมื่อวันที่หกตุลา รวมทั้งเพื่อนๆที่อยู่ข้างหลังผมจำนวนหนึ่งเนี่ย ซึ่งอยู่ต่างสถาบันก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน เรามาจัดงานวันนี้เพื่อระลึกถึง คนที่เสียชีวิตไปในวันนั้น เพื่อระลึกถึงความรุนแรง ที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้น แต่มันก็ได้เกิดขึ้น โดยที่เราหลายคนในคนรุ่นหลังนี่ แทบไม่เชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย นะครับ ด้วยเหตุนี้เราจึง ตระหนัก ถึงความสำคัญว่าความรุนแรง ที่เกิดขึ้นในอดีต และในปัจจุบันนี้ ยังมีอยู่ ผมได้ข่าว เรื่องเศร้าๆนะ บางคนเนี่ย แค่เขาคิดไม่เหมือนกับ ชนชั้นนำเนี่ย การทำงานราชการเขาเนี่ยทั้งชีวิตเลยนะ ถูกปิดโดยยึดเงินเกษียณอายุ แล้วก็หมดเนื้อหมดตัวเลยครับ ออกมาไม่มีอะไรเลย นะหลังจากออกมาจาก ห้องขัง น้องบางคนเนี่ย ไม่มีแม้กระทั่ง ค่าเดินทางเพื่อไปสู้คดี นี่เป็นเรื่องที่ คือเราจะอยู่กันอย่างนี้เหรอครับ ด้วยเหตุนี้ การจัดงาน ระลึกถึง วันที่หกตุลาเนี่ย เพื่อให้สังคมได้ตระหนักว่า ถ้าเป็นไปได้พยายามหลีกเลี่ยง แล้วหาทาง ที่จะให้สังคม ได้เดินไปในแนวทางที่ควรจะเป็น วันนี้ น้องๆที่มาช่วยงานเนี่ย ก็จากนักศึกษาที่เป็นอยู่นะที่อยู่ปัจจุบันนี้ ก่อนอื่นผมแนะนำให้น้องๆได้รู้จักนะครับแล้ว เอ่อตอนแรกเนี่ยคุณฉันทพิจา เหมนิธินะครับ ซึ่งเดี๋ยว น้องเขาจะแนะนำตัวแล้วก็ รายงานว่าจะทำอะไรบ้างขอบคุณครับ
ค่ะก็เอ่ออิงนะคะเป็นเอ่อประธานโครงการในการจัดงานเอ่อรำลึก หก ตุลา สี่ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เอ่อก็ในปีนี้นะคะเราก็มาในเอ่อหัวข้อที่ว่าขุนเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้ค่ะก็เป็นหัวข้อที่ตั้งใจที่จะสร้างความหวังให้กับสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนะคะ เอ่อสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้นะคะก็จะมีกันอยู่ด้วยประมาณสี่ประเด็น หลักๆค่ะ ประเด็นแรกนะคะจะเป็นในส่วนของเอ่อความสำคัญแล้วก็แก่นสารหลักของงานรำลึกครบรอบ สี่สิบเก้า ปี หก ตุลาค่ะ ก็ในห้วง เวลานี้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความท้อแท้ต่อสถานการณ์บ้านเมืองย่อมเกิดขึ้นในจิตใจของผู้คน ทว่าแม้สถานการณ์จะสิ้นหวังอย่างไร เราก็ยังยืนยันที่จะจุดประกายความหวังและศรัทธา เพื่อส่องนำทางไปสู่เสรีภาพที่เราถวิลหาด้วยกัน งานรำลึกในปีนี้นะคะมีความตั้งใจที่จะฉายภาพความเป็นอื่นที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ หก ตุลาเชื่อมโยงมาถึงความเป็นอื่นที่เกิดขึ้นในสถานการณ์การเมืองปัจจุบัน จากวาทกรรมที่กล่าวหาว่านักศึกษา หก ตุลาเป็นพวกยวนพวกแกวหรือการสร้างวาทกรรมฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป สู่ปัจจุบันที่ก็ยังพบความพยายามในการทำให้ผู้เห็นต่างทางการเมืองกลายเป็นอื่นอยู่ดี โดยการตรีตาด้วยกฎหมายการแปะป้ายว่าเขาเป็นพวกชังชาติ จนนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นแบบไม่รู้จบ โดยแรงบันดาลใจในการออกแบบแก่นเนื้อหาในปีนี้นะคะก็มาจากเทปเพลงค่ะยุคหลัง หก ตุลานะคะในอัลบั้มเพลงกวีเพลงชีวิตของวิสาคันทัพค่ะซึ่งก็ได้ฉายภาพความหวังท่ามกลางสถานการณ์อันสิ้นหวังในห้วงเวลานั้นขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้นำท่อนหนึ่งจากเพลงกำลังใจนะคะที่ร้องว่าขุนเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้มาเป็นตัวแทนของกำลังใจในเส้นทางการต่อสู้ให้แก่เพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเราค่ะ แล้วก็นอกจากจะฉายภาพความเป็นอื่นที่เกิดขึ้นแล้วนะคะก็ยังจะ เป็นการ ต่อสู้เพื่อสังคมแห่งเสรีภาพและความเท่าเทียมที่มันยังไม่สิ้นสุด เราคงไม่อาจไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้หากผู้คนยังคงรู้สึกเช่นหวังอยู่สิ้นหวังอยู่เช่นนี้ค่ะโดยตาสัญลักษณ์ สี่สิบเก้า ปี หก ตุลานะคะได้ดัดแปลงแบบตัวอักษรมาจากประติมานุสรณ์ หก ตุลา ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ส่วนนกสีเหลืองด้านล่างนะคะมาจากเพลงนกสีเหลืองของวินัยอุกฤษ และโทนสีที่ใช้นะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากปกเทปเพลงกวีเพลงชีวิตค่ะ เพื่อที่ จะสะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายแต่ก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไปด้วยความหวัง สุดท้ายนะคะ เราจะจดจำความโหดร้าย ความรุนแรงของเหตุการณ์สังหารหมู่ในวันที่ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ไปพร้อมๆกับการต่อสู้อย่างมีความหวัง เพราะเรายังเชื่อว่าจะยังมีความยุติธรรมเกิดขึ้น และสามารถสร้างสังคมที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ได้ค่ะ เราเพียงแต่หวังว่าจะได้อยู่ในสังคมที่ทุกคนได้รับการคุ้มครองในสิทธิเสรีภาพ ไม่มีใครต้องถูกจับกุมคุมขัง เพียงเพราะออกมาใช้สิทธิเรียกร้องหาสิ่งที่พวกเขาควรจะได้รับอยู่แล้ว เขาอยากให้เราลืม เราจะจดจำ เขาอยากให้เราหมดหวัง เราจะมีหวังค่ะ ก็อันนี้จะเป็นในประเด็นประเด็นแรกนะคะ ที่เป็นแก่นสารของงาน สี่สิบเก้า ปี หก ตุลาค่ะ เดี๋ยวส่วนถัดมาจะเป็นเรื่องของกำหนดการ เชิญติวเตอร์ได้เลยค่ะ
ครับผมก็ในส่วนประเด็นที่สองนะครับกำหนดการงานรำลึกครบรอบ สิบเก้า ปีนะครับใน ส่วนของบริเวณส่วน สวนประติมากรรมประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์กับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับก็ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับก็จะเป็นการเปิดลงทะเบียนครับในส่วนของต่อมาครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาครับจะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สิบเก้ารูปครับ แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับก็จะมีพิธีการและการวางพวงมาลารำลึกครับแล้วก็ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกานะครับก็จะเป็นปาฐกถาพิเศษรำลึกครบรอบ สี่สิบเก้า ปีเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ครับ แล้วก็ในส่วนของ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นพิธีมอบรางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตยโดยสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับแล้วก็ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเป็นพิธีมอบรางวัลสิทธิมนุษยชนคนธรรมดาโดยมูลนิธิศักยภาพชุมชนครับ ถัดมานะครับในส่วนของบริเวณหอประชุมศรีบุรพานะครับก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับจะเป็นการกล่าวรำลึกเหตุการณ์ หก ตุลาและแสดงความอาลัยต่อวีรชนครับ ครับผมถัดมาครับก็จะเป็นในช่วง สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับก็จะเป็นการแสดงละครเวที Ultramarine Treat โดย ลานยิ้มการละครครับถัดมาครับในส่วนของ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีครับจะเป็นเสวนาเสวนาวิชาการในหัวข้อจาก หก ตุลาถึงปัจจุบันรัฐไทยเบียดขับใครให้กลายเป็นอื่นบ้างครับผมถัดมาครับใน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับจะเป็นการแสดงละครเวที หก ตุลาราโชมอนโดย Political Theater ครับ ถัดมาครับในส่วนของบริเวณสวนประติมากรรมประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์และการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยในช่วงเย็นนะครับก็ตั้งแต่ สิบสี่ สี่นาฬิกาและ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับจะเป็นการเปิดลงทะเบียนกิจกรรม Walking Tour ย้อนวันวานไปเมื่อ หก ตุลา สอง ห้าหนึ่งเก้า ครับก็ถัดมาครับก็จะเริ่มมีกิจกรรม Walking Tour ตลอดทัวร์ทั้งทั่วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับก็ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ โดยก็จะมีการบรรยายจากผู้ที่มีที่มีประสบการณ์ในเหตุการณ์จริงครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาครับก็จะเป็นการแสดงงิ้วล้อการเมืองโดยอุปกรณ์จีนล้อการเมืองครับ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับก็จะเป็นกิจกรรมปราศรัยประกาศข้อเรียกร้องทางการเมืองครับ แล้วก็ถัดมาครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาครับก็จะเป็นกิจกรรมจุดเทียนรำลึกและบรรเลงเพลงรำลึกโดยวงสามัญชนครับในส่วนของบูธกิจกรรมครับก็จะมีการจัดอยู่ที่บริเวณเวทีข้างหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาครับ ครับผมก็จะเชิญถัดไปในส่วนของเนื้อหาของประเด็นด้านทางนิทรรศการเลยครับ
ค่ะ ในประเด็นที่สามนะคะจะเป็นประเด็นเรื่องนิทรรศการที่จะจัดแสดงในงานรำลึกครบรอบ สี่สิบเก้า ปี หก ตุลาค่ะ โดยธีมนิทรรศการของเราก็คือตามธีมงานค่ะ คือขุนเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้ โดยในปีนี้นะคะจะมีการจัดนิทรรศการออกเป็น สอง นิทรรศการค่ะ นิทรรศการแรกนะคะ ชื่อนิทรรศการว่าความทรงจำสีเลือด ปกปิด บิดเบือน เลือนลืมจดจำค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะ ปกปิด จะมาจากเรื่องความทรงจำร่วมค่ะ ส่วนบิดเบือนจะเป็นการทำให้เป็นอื่น เลือนลืมจะมีเรื่องการแสดงออก และจดจำจะมาในเรื่องของวัฒนธรรมมวลชนค่ะ อันนี้จะเป็นนิทรรศการแรกนะคะ และในส่วนของนิทรรศการที่สองค่ะ มีชื่อว่า หก ตุลาจารุพงษ์อยู่ที่ไหน ซึ่งจะจัดแสดงคู่ขนานกับกิจกรรม Walking Tour ค่ะ โดยจะให้ผู้ชมได้เดินผ่านสถานการณ์จริงของเหตุการณ์ แล้วก็พบชิ้นงานรวมถึงตั้งคำถามเกี่ยวกับความทรงจำของ หก ตุลาค่ะ ซึ่งไม่ได้เพียงเพื่อเดินชมหรือว่าเดินตามหา แต่เราก็จะร่วม ดูความทรงจำแล้วก็บุคคลหรือเรื่องราวที่ได้ถูกทำให้หายไปร่วมกันค่ะ โดยการใช้ชื่อจารุพงษ์อยู่ที่ไหนยังทำหน้าที่เป็นทั้งคำถามและคำประกาศไปพร้อมๆกันค่ะ ซึ่งจะเปิดพื้นที่ให้ผู้ชมได้ย้อนถามตนเองว่าใครกันที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ และเราจะทำให้เขากลับมาอยู่ในความทรงจำอย่างไรค่ะ ค่ะ ในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของของที่ระลึกนะคะ
ค่ะในส่วนของ การขายสินค้าที่ระลึกนะคะ หรือของที่ระลึกนั่นเองในปีนี้จัดทำมาทั้งสิ้น สี่ สินค้าได้แก่ หนึ่ง นะคะ เสื้อยืดคอกลมนะคะ เนื้อผ้าคอตตอนโพลีนะคะ พิมพ์โลโก้ สี่สิบเก้า ปี หก ตุลาค่ะ แล้วก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างของเสื้อที่จะจัดทำขึ้นมาค่ะ ถัดมาเลยก็คือจะเป็น ที่เปิดขวดนะคะ พิมพ์โลโก้ สี่สิบเก้า ปี หก ตุลา พร้อมข้อความขุนเขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้ ก็จะเป็นที่เปิดขวดหน้าตาประมาณนี้นะคะ และถัดมาส่วนสุดท้ายค่ะ จะเป็นแก้วเก็บความเย็นพิมพ์โลโก้ สิบ พิมพ์โลโก้ หก ตุลานะคะ สองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ ตัวอย่างนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้ค่ะ ในส่วนของสินค้าที่ระลึกเราจะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันค่ะ ในส่วนของราคานะคะ เอ่อ เสื้อยืดนะคะ ราคา สามสี่เก้า ค่ะ ที่เปิดขวด เก้าสิบเก้า แล้วก็แก้วเก็บความเย็น สองสี่เก้า ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านมาสนับสนุนเพื่อให้มีการจัดงาน หก ตุลาต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ประมาณนี้ค่ะสี่ประเด็น
แล้วก็อิงเรื่องดนตรี
อ่า
แต่พูดตอนนี้ละ
อ่าพูดเลย
ได้ค่ะ
อ่ะก็ คือคือเราเนี่ยจะปกติก็จะจัดงาน
ของสินค้าเนี่ย
เอาทีมคือเป็นงานทีมเพลงที่มาเสริมของของคนหกตุลา คือเดิมเราวาดหวังว่าการจัดงานเพลงของเราทุกครั้งที่มาจัดในสองสามปีหลังเนี่ยเพื่อแสดงตัวตนว่าคนหกตุลาเรายังอยู่ และเป็นการเป็นการเชื่อมเชื่อมความสัมพันธ์และร่วมกิจกรรมร่วมกันกับคนรุ่นใหม่ คือเราจะเอานักเอาทีมงานเพลงของอย่างวงริมทางหรือคือนักร้องเนี่ยคนอื่นๆที่ยังต่อสู้อยู่อยู่ ได้มาร่วมกิจกรรมร่วมกัน ปีนี้เนี่ยนอกจากว่าเราจะเอา เพื่อนของเราที่ยังรักในเสียงเพลงจากกลุ่มหลายหลายวงดนตรีมาเล่นเรายังเอาทีมงานเอ่อวงดนตรีเนี่ยที่ถือว่าเป็นแนวหน้าเป็น อันดับหนึ่งของวงดนตรีแนวสหายที่เขามีเครื่องดนตรีครบเอ่อนักร้องเสียงดีแล้วก็ยังมีการแต่งเพลง ถึงถ่ายทอดเรื่องราวและเป้าหมายสำคัญก็คือว่า คือยังสนับสนุนประชาชน อย่างพวกเราที่ไม่เคยหยุดยอมเผด็จการ ไม่ว่า สี่สิบเก้า ปีจะผ่านมาอย่างไร เราก็ยังคงไม่หยุดยอมเผด็จการเหมือนเดิมนะคะปีนี้ก็คือว่า วงดนตรีวงนั้นก็คือวงดนตรีชื่อว่าวงฟ้าใหม่จากเขตงานสุราษฎร์ธานีที่เราจะเอามาเล่นนะคะต่อด้วยก็คือ ต่อด้วยวงริมทางกับมิตรมิตรมิตรสหายของเขาที่เขาจะจัดฟอร์มวงขึ้นมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าหลายคนเนี่ยจะอาจจะถูก เข้าเรือนจำไปแล้วเนอะแล้วก็ไม่ได้มามาเล่นจากทีมงานเดิมนะจากทีมทะลุแก๊สอะไรอย่างเงี้ยน้องๆคณาครตะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกเขาก็ยังอยู่คนที่เหลือก็ยังจะมาร่วมเล่นกับพวกทางวงริมทาง นะคะตรงที่พื้นที่ที่เล่นเนี่ยก็คือพื้นที่ตรงที่จัดกิจกรรมช่วงเช้าอะตรงพิธีกัน นะคะว่าเราจะเล่นมาตั้งแต่ว่าตรงนั้นหยุดก็คือว่า
เดี๋ยว ที่พูด ตบท้ายขอบคุณมา
ได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงสามโมงเย็นช่วงช่วงช่วงนั้นก็จะเป็นวงดนตรีแนวสหาย ก็คือเราวาดหวังว่าการที่เรายังจัดงานเพลงลักษณะนี้เพราะเราถือว่า คืองานเพลงคือการส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ยังสู้อยู่ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ในเรือนจำต่างประเทศหรืออยู่บนท้องถนน คือขอให้เสียงเพลงเนี่ยส่งมอบกำลังใจให้กับพวกเขาที่ยังต่อสู้ต่อไป ก็คือวันที่หกตุลาเนี่ยเรามาส่ง เรามาช่วยกันส่งกำลังใจให้กับพวกเขา มันไม่ใช่ด้วยด้วยเพลงนะคะ แล้วเจอกันในวันที่หกตุลาช่วงดนตรีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่พูดเลย
ได้ค่ะขอเชิญพี่สุเทพสรุปรายละเอียดวันนี้
สุดท้ายนี้ ผมในนามของ คณะผู้ร่วมจัดงาน ต้องขอขอบพระคุณ ผู้บริหารมหาลัยธรรมศาสตร์ เจ้าหน้าที่ ทุกภาคส่วนของมหาลัยรวมทั้ง หน่วยรักษาความปลอดภัยรปภของมหาลัย ที่ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือ ให้คนที่คิดต่างยังมีที่ยืนได้บ้าง คนที่ มีความเห็น บางทีไม่ตรงใจกับผู้มีอำนาจเนี่ย ยังมีที่ยืนและได้แสดงความคิดเห็น นะให้สังคมข้างนอก ได้รับรู้ถึงว่า เขาคิดยังไง แค่อยากให้เขาฟังแค่นั้นเองว่า เราคิดเห็นต่างเขานี่ เราไม่ได้เป็นศัตรูเขา ครับขอบคุณมากครับ จบ จบไปยัง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทางสื่อมีคำถามอะไร
อ่าไม่ทราบว่ามี
เออใช่ใช่
มีคำถามอะไรครับ วันนี้ ปีนี้รู้สึกว่าโคกเปลี่ยนไปเลยนะ
มีมีได้เชิญรัฐบาลใหม่มาร่วมงานบ้างไหมครับ
เอ่อเข้าใจว่าในกำหนดการช่วงเช้ามีการเชิญนายกรัฐมนตรีค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเข้าร่วมหรือเปล่าจะตอบรับหรือเปล่าค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ช่วงรอยต่อช่วงรอยต่อ ช่วงรอยต่อนายก
ไม่
เปลี่ยนกระทันหัน
อืม
ไม่มีไม่มีก็ขออนุญาตปิดแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็ต้องไปสอบ ต้องทำเวลา นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราถ่ายรูป
เดี๋ยวต้องไปสอบไม่ใช่เดี๋ยวไม่ทัน
เดี๋ยวพี่สุเทพหนูขอถ่ายรูปรวมรูปหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้ช่างภาพถ่าย
ได้ได้เดี๋ยว
ยืนไหม
อ่าโอเค
เดี๋ยวเรายืนไหมคะ
ยืนไหมยืนยืน
เรายืนไหมคะ
ยืนก็ได้ยืนก็ได้เอาน้อง
มายืนใกล้ๆกันไหมเราเอาเก้าอี้ออก
ไอ้มือมายืนด้วยเด็ก
มายืนใกล้
ยืนด้วย
ๆเออ ไม่น่าใช่รูปรวมอะ
มีความสูงไม่
เออ
ไม่นั่นกันเลย
อ่ามายืนมายืน
เรายืนเอียงๆกันหน่อยไหม
เออเออ
จะได้จะได้
อ่า
อ่าได้ยืน
ยืน
อ่าโอเค
ค่ะ ยืนยืนหา
อ่า
นางงามมากอะยืนเอียง
ศูนย์กลางใช่
ยืนเอียงๆอ่ะ
อ่าอ่าโอเค
โอเค เดี๋ยวขอกล้องเดียอยู่ตรงกลางให้หน่อยค่ะ
ระยะมันไม่ค่อยครบทุกคน
ครบไหมเห็นครบไหมเถิบกระเถิบอีกไหมฝั่งไหน
เขาเรียกยืน
เข้ามาอีก
อ่าโอเคเจอรี่เข้ามา ทุกคนยืนเอง
เข้ามาเข้ามา
โอเคไหม
ได้ไหม
ได้อยู่ไหม
ได้เออเขาเรียกเดินอย่างนี้ได้ไหม
เบียดหน่อย
ยืนเป็นสามเหลี่ยม
ฮะ
มันมัน
กว้างไปเดี๋ยวกว้างไป
เป็นสองแถวใช่ไหม
อ๋อยืนสลับก็ได้นะโอเคยืนข้างหลังยืนข้างหลัง
โอเค
ได้ไหมเห็นไหม
ใครใครสูงไม่ยืนข้างหลังหน่อย
ใครใครสูงอยู่ข้างหลังโอเคอ่ะ
อ่าอย่างนี้แหละ
ได้
อ่าโอเค
โอเคขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามสุดท้ายนะครับ มีท่าไหมหรือว่า
ต้องมีท่าไหม
สามนิ้วแนบใจใช่ไหม
โอเครูปสุดท้ายครับหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายด้วยหน่อยที่ระลึกที่ระลึก
อ๋อ
เอามาเร็วๆมาเอาเร็วๆรีบมาเร็วๆรีบมา
ที่ก่อน
มามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวหนู
โอเค
ทำไมเป็นแบบนี้
เราจะเห็นไหมอาจจะต้องเป็นมาจะต้องยืนฝั่ง
สามนิ้วแนบใจมามาเต็มมา
สามนิ้ว
ข้างหลังก็ได้
สามนิ้วเหรอเอาเหรอนี่เหรอ
อ่ะอันนี้
ได้นะได้นะเนี่ย
ฟรีสไตล์ไง
อ่า
อันนี้ฟรีสไตล์ไงสามนิ้วแนบใจไง
แน่ใจ
ใช่
โอเคครับหนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามขออีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
เอาน้องรีบกลับบ้านกลับไปมหาลัยไปเตรียมตัวสอบ
พอชูอย่างนี้ปั๊บมันมันเหมือนกับว่า มันไอ้นั่นเกินไปถ้าอย่างนี้คือความรักสามนิ้วแนบใจความรักของเรา
เออ
เดี๋ยวไปกินข้าวเธอไปกินข้าวทัน
ต้องต้องต้องไปกินข้าวก่อนหรือเปล่าหรือจะไปเลย
หนูสอบบ่ายครึ่งบ่ายโมงครึ่งทันไหม
เอาไปกินข้าวกันเดี๋ยวผมชี้เลี้ยงข้าวไป
โอ้ยแต่ว่าไม่เป็นไร
ไปได้ไป
อันนี้อยากอยากได้ตำแหน่งด้วยไหมคะหรือว่า
แค่นี้ก็พอ
โอเค
เขียนไว้ว่าเป็นคณะทำงาน
ได้
ไอ้
พี พี อี มันคือ political science
เออไม่ไกลไม่ไกลเดินไปเดินไป
ไปบอกอีกนี่ค่ะ
เอ๋ ชื่อหนูเหรอ
ชั้นชั้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเคลียร์ชั้นสี่ก่อนเพราะว่าชั้นสี่มีปัญหาตามมาไหนไอ้ฮะ
ทำไมต้องกลัวทำไม
ที่ทำได้ ไปไลฟ์ในเฟซส่วนตัว
เอ้า
มันตั้ง
สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่ห้องจารุพงษ์เรืองศิลป์นะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็เป็นการแถลงข่าวนะคะสำหรับกิจกรรม สี่สิบเก้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า นะคะ ซึ่งก็มีการจัดกันทุกปีนะคะ โดยที่ก็เป็นความร่วมมือของนักศึกษารุ่นปัจจุบันแล้วก็รุ่นพี่เนาะบางคนก็บางท่านก็เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะอย่างคุณสุเทพนะคะ ก็มาร่วมเป็นสายทานประวัติศาสตร์ร่วมกับน้องๆนักศึกษาธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ วันที่ หก ตุลาคมเรามาเจอกันที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ที่ลานปฏิมานุสรณ์นะคะท่านผู้ชมคะสำหรับกิจกรรมในปีนี้เขามาในธีมที่ว่าขุนเขาไม่อาจกว้างสายทางเที่ยงทำได้ ก็เป็นเพลงกำลังใจที่แต่งโดยคุณวิสาคันทัพนะท่านผู้ชม ปีนี้เขาจะมาในธีมนี้นะคะ โดยที่ จะมีการจัดกันวันที่ หก ตุลาคมอย่างเช่นทุกปี แล้วก็จะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ สิบเก้า รูปนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีการในส่วนของการวางพวงมาลาลำลึกนะคะ จากนั้นจะเป็นปาฐกถาพิเศษครบรอบ สี่สิบเก้า ปีเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า รวมถึงพิธีมอบรางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์นะคะ เพื่อประชาธิปไตย โดยสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็พิธีมอบรางวัลสิทธิมนุษยชนคนธรรมดา โดยมูลนิธิศักยภาพชุมชน รางวัลนี้จะเป็นการมอบให้กับประชาชนคนธรรมดาค่ะท่านผู้ชมที่ไม่ได้มีตำแหน่งแห่งหน หรือว่าอาจจะไม่รู้จักในทางหน้าสื่อ แต่เป็นคนที่ ร่วมต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนมายาวนานนะ อย่างก็มีป้าสาครป้านกเนาะก็เคยได้รับรางวัลนี้นะคะ กิจกรรมจะมีตั้งแต่ช่วงเช้าจนช่วงเย็นเลยนะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นในเรื่องของพิธีสงฆ์วางพวงมาลานะคะ แล้วก็ ช่วงบ่ายก็จะมีการเสวนาในหัวข้อ หก ตุลาถึงปัจจุบันรัฐไทย เบียดขับใครให้กลายเป็นอื่นบ้าง รวมถึงจะมีละครเวที หก ตุลานะคะ ราโชมอนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของนิทรรศการด้วยนะผู้ชม แล้วก็จะเป็น walking tour ค่ะ ย้อนวันวานเมื่อ หก ตุลา หนึ่งเก้า จะมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงนะคะ พาเราเดินไปทั่วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์เนาะที่นักศึกษาถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมนะท่านผู้ชมเราจะเห็นภาพที่ เอ่อน่ากลัวในหลาย ๆ ภาพเนาะอย่างภาพผู้หญิงที่ต้องถอดเสื้อผ้าเหลือแต่ชุดชั้นในแล้วถูกให้คลาน รวมถึงภาพที่เห็น นักศึกษาถอดเสื้อนอนกันเต็มสนามบอลธรรมศาสตร์เลยนะคะ เราจะมาย้อนวันวานกันกับประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ สี่สิบเก้า ปี เราก็คงต้องยอมรับว่าเรายังไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างที่ คนรุ่น หก ตุลาเขาอยากจะให้เป็นนะคะ คนรุ่นเมษาพฤษภา ห้าสาม หรือพฤษภา สามห้า นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นวาระแห่งสายธารทางประวัติศาสตร์ กิจกรรมจะมีตั้งแต่ช่วงเช้ายันช่วงเย็นเลยเช้าจะเป็นพิธีสงฆ์ รวมถึงการวางพวงมาลา บ่ายก็จะเป็นเสวนานะคะ แล้วก็เย็นช่วงเย็นจะเป็นในส่วนของกิจกรรม walking tour รวมถึงจะมีงิ้วล้อการเมืองด้วยนะคะ โดยอุปรากรจีนล้อการเมือง ซึ่งน่าสนใจมากปีที่แล้ว เราก็เคยมาไลฟ์สดตรงนี้นะท่านผู้ชม รวมถึงช่วงค่ำค่ะหกประมาณหนึ่งทุ่มจนถึงสองทุ่ม จะมีกิจกรรมปราศัยข้อเรียกร้องทางการเมืองนะคะ แล้วก็จะปิดท้ายกิจกรรมด้วยการจุดเทียนและบรรเลงเพลงรำลึกโดยวงสามัญชน โดยช่วงบ่ายนะท่านผู้ชมจะมีการแสดงดนตรี จากวงฟ้าใหม่ที่จะมาจากสุราษฎร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นการผนวกกันระหว่างรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ รุ่นใหม่ก็จะเป็นวงริมทางเนาะที่จะมีน้องๆทะลุแก๊สหรือปีที่แล้วก็จะมีตะวันทานตะวันมาร่วมร้องด้วยนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ UDD News ของเราจะมาถ่ายทอดตั้งแต่ เช้าจนถึงค่ำเลยตั้งแต่เริ่มจนถึงปิดงานเลยนะคะ ก็สำหรับปีนี้ขุนเขาไม่อาจขวางสายธารเที่ยงธรรมได้นะคะ เป็นบทเพลงแห่งกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะท่านผู้ชมขาที่วาดหวังว่าประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยจริงๆสักทีนะคะ เราก็จะมารายงานบรรยากาศสดให้รับชมกันนะคะ สวัสดีคุณสุเทพค่ะ คุณท้องถิ่นทั่วไทยชาแนลสวัสดีค่ะ คุณแก้วตาคุณวิสันนะคะ คุณแคนซี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีและทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์เพื่อไปสรุปข่าวนะคะ ติดตามอ่านได้ทางเพจ UDD News และ YouTube UDD News Thailand ค่ะ ช่วงนี้ลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ